ที่ชุมชนชาวบ้านเชียงตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีการจัดงานประเพณีลอยกระทงวันเพ็ญเดือน 12 แต่ที่นี่จะพิเศษและแปลกตากว่าทุกที่เพราะชาวชุมชนบ้านเชียงพร้อมใจกันร่วมสืบสานประเพณีวันลอยกระทงที่เป็นเอกลักษณ์แบบฉบับของชาวไทยพวนโดยมีการจัดขบวนแห่นางนพมาศในเกวียนโบราณแห่ไปรอบๆหมู่บ้านตามด้วยขบวนชาวไทยพวนที่ใส่ชุดผ้าหม้อห้อมลายครามบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของชุมชนโบราณนอกจากนี้ยังมีนางรำของชาวบ้านเชียงใส่ชุดเอกลักษณ์และนางรำเด็กนักเรียนร่วมฟ้อนรำไปตามจังหวะกลองยาวอย่างคลึกครื้น ซึ่งทั้งนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและเขยต่างชาติมาร่วมชมขบวนแห่วิถีชีวิตชุมชน 5,000 ปีตลอดเส้นทาง ซึ่งต่อมาในช่วงค่ำนะครับ ช่วงค่ำก็ได้มีพิธีอย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยพันตรีสุเมธคำพิมานนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเชียงและนายกรวีสาราคำสสเขต 5 อุดรธานีได้พาชาวไทยพวนกล่าวคำขอขมาพระแม่คงคาและร่วมลอยกระทงที่บึงนาคำส่วนบนเวทีก็จะมีการประกวดนางนพมาศสาวงามบ้านเชียงที่1ปีมี1ครั้งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานตามแบบฉบับของวิถีชุมชนชาวบ้านเชียง
เบิร์ดช้าๆนะเบิร์ด
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวพรทิพย์กรเก่า ผู้เข้าประกวดหมายเลข7ชุมชนหมู่ที่ 11 ส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่คือผู้เข้าประกวดหมายเลข7นะคะชุมชน